สรุปผลฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮานอยพิเศษ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก สาม ห้า สาม สาม ห้า สาม ฮานอยปกติ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก ห้า สอง ห้า ห้า สอง ห้า ฮานอย VIP รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก หก ห้า หก ห้า รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก สาม เจ็ด แปด สาม เจ็ด แปด นี่ก็เป็นผลหวยสามฮานอยงวดวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลและเฮงๆรวยๆกันทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามผลการออกรางวัลในงวดถัดไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ